กล่าวสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนที่น่ารักและหล่อเท่ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโฟกัสกับเกม Minecraft นะครับ แป๊บเดียวครับผมขอปรับเป็นมุมมองเดิมก่อนครับแป๊บเดียวครับ โอเคครับปรับเสร็จแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ วันนี้ทุกคนก็ดูจากปกคลิปทุกคนน่าจะรู้นะครับ วันนี้เราจะไปล่ามังกรกัน ซึ่งสตรองโฮผมได้ หาไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจาก มันว่างครับ ใช่ ผมก็เลยหาไว้ก่อน แล้วตอนนี้ก็ได้ทำฟาร์มข้าวเล่นๆนิดหน่อยแก้ว่างไปก่อน โอเค วันนี้เราจะไป วันนี้เราจะฆ่ามังกรอะไรเงี้ยเราขอไปเตรียมของกันก่อน เนี่ย เออ นี่ รู้ไหมครับ เนี่ย Ender Pearl ผมใช้เวลาหานานมาก ใช่ทุกคนหานานมากๆและที่เห็นเลเวลรถคือผมตายใช่ทุกคน ตายเมื่อห้าชั่วโมงที่แล้ว ใช่ จำได้คือจ่ายเลยห้าชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ถ่ายคลิปเนี่ยวันนี้เราก็ตายเมื่อห้าชั่วโมงที่แล้วตายเพราะ creeper โอเค เอาอาหารไปเยอะนิดหน่อย เออรองเท้า มี มีเครื่องนุ่งห่มคนอื่นแล้วเหรอ แล้วผมก็ได้คราฟของรอไปแล้ว โอเค เอาดาบที่ใกล้จะพังมาด้วย เออ ผมคราฟของรอผมเก็บไว้ตรงไหนบ้างนะ หมวกใช่ กางเกง เกงหาย หึ กางเกง มันต้องไม่หายสิ อ๋อ กางเกงหายคราฟใหม่รวย โอเค ทุกคนเราจะคราฟกางเกงใหม่ เออ ปะ โอเค ตึ๊บ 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 เออ ต้องการโล่ด้วยปะ น่าจะต้องใช้สู้กับ Enderman อยู่ เออ ต้องการถังน้ำด้วย เออ มีถังเปล่าปะ อ๋อ เนี่ยกางเกง หาไม่เจอได้ไงตอนแรก อืม แล้วก็ pickaxe pickaxe เผื่อต้องขุด รวยครับใหม่แล้วกันครับ รวยเหล็กครับ อ่า ปึ๊บ โอเค เอาเนื้อแกะลงมาก่อน เราเดี๋ยวขอไปขุดนี่ก่อนแป๊บนึง หินงอกหินย้อยครับ มันอดใจไม่ไหวที่จะขุดมัน โอเค เราก็มาปัก ปัก ปักต่อ โอเค ของแค่นี้ยังไม่ครบครับ ต้องเอาธนูไปด้วย เรามาเลือกธนูดีกว่า อันนี้ unbreaking เออไม่เอา เอามาเถอะ โบนทำ อืม ขอเลือกลูกดอกธนูไปด้วยแล้วกันครับ เอาลูกดอกมา ลูกดอก เอ่อ อันนี้ power เออไปเก็บไว้ อันนี้น่าจะเอาไปยิงมังกรได้อยู่ น่าจะเจ็บอยู่ครับ ถ้าไปยิงมังกร เออ เออ มาด้วย ถ่ายอยู่ป่ะครับ โอเคครับ ถ่ายอยู่ แล้วก็เอา เราจะเอาธนูพวกนี้มารวมกันครับ นี่อะไร อันเบรกกิ้ง เอามาเถอะ เราจะพวกนี้มารวมกันอยู่ในช่องค้าของเราครับ เออ สองอันนี้จำไว้ว่าน่าใช้ เออ เออ ไม่ต้องใช้ก็ได้ รวมไปเลย เนี่ยครับ เราจะมันรวมในช่องค้าของเรา ปึ๊บ เนี่ยครับ มันรวมแบบนี้ได้ มันมีอยู่หลายวิธีครับ แต่ผมจะใช้วิธีนี้ไปก่อน โอเค ที่เหลือก็เก็บไว้ อืม เราไม่ เดี๋ยวผมไปเก็บลูกบอลหิมะก่อน คือผมจะไปใช้กับ เราจะไปใช้กับถล่มกับเอ็นคริสตัลครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ลูกบอลหิมะมันปาใส่เอ็นคริสตัลได้เปล่า เนื่องจากผมคิดว่ามันเป็นระยะไกลก็เดียวกับธนูนะ ใช่ แล้วผมก็เอาน้ำราดตรงนี้แหละ เนี่ย หิมะเลยแปลกๆ อุ้ย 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 เร็วไป ถุยทิ้ง โอเคเนี่ย เราจะได้เคลียร์หิมะไปในตัว โอเค ประมาณนี้ไปปาเล่นได้อยู่ เออ แล้วก็ เออ ต้องการบล็อก โอเคปะ เราไปเอาบล็อกกันก่อน จับลงด้วยกัน โอเค ใช่ทุกคน เราต้องการเรือด้วย เพราะว่าการเดินทางไปสตองโฮมันมีทะเล ใช่ทุกคน มันต้องมีทะเล งั้นเราก็จะ นอน นอนไปก่อนเลยครับ ก่อนข้อมังกรผมว่ามันน่าจะยากนิดนึงอ่ะ ใช่ทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่ของเหล็กไง เวอร์ชันที่เริ่มผมใช้ของเพชรค่า มันก็ง่ายแบบ easy เอาดินไปด้วยเผื่อไม่เผื่อต่อตัวไม่พอ โอเค มีบล็อกต่อตัวอีกว่า เอาไม้มา มีเรือมะ คราฟเลยแล้วกัน โอเคครับ เราจะใช้เรือเดินทางครับ แล้วนี่ก็คือผมได้ปลูกแตงโมไปครับ เอาไปใช้กินในอนาคตใช่ หรือไม่น่าจะไปใช้ ทำอย่างอื่นนะ ถ้าไม่กิน โอเค สตองโฮไปทางนั้น ใช่ ทุกคนเราจะไปเดินหน้าไปทางนั้นเลย ครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะขุด พวกนี้ออกแล้วก็วาง Eye of Ender ออกเลยแล้วกันครับ เออ ให้ผมปิด เสียวอ่ะ ผมเสียวลาวาข้างล่างเลยอ่ะ ใช่ทุกคน ถ้าเกิดอยู่ดีๆ Nether ไม่ทำงาน ถ้าเกิดอยู่ดีๆนี่ End ไม่ทำงานจะเป็นไง เออ พูดผิด เออ เสียวอ่ะ ถ้าปิดเราเป็นไรปะ ปิดเถอะ มันเสียวมาก เออ มืดมาก โอ้ เมื่อกี้เราเอาอะไรไปแทนนะครับ ลืม โอเค ปึ๊บ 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 เปิด อันนี้คือผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะ เนื่องจากผมว่าเสียง Enderman กับเสียงมังกรน่าจะดังมากๆเลย ใช่ทุกคนน่าจะดัง ขอให้ไปเกิดแบบ เออ ที่ดีๆ ใช่ เราจะไปเกิดในที่ดีๆ แน่ๆ แบบ ขอแบบเกาะออฟฟิศที่เราไม่ลอยครับ ใช่ ผมขอแค่นั้น เออ นี่คือ อืม ดีเอ็นมันแปลกๆ ทำไม ดีเอ็นมันแปลกๆแฮะ หรือมัน หรือมันปกติของ ดีเอ็น แล้ว โอเค เราเดี๋ยวทำทางดีๆก่อนครับ น่าเอาเอ็นคริสตัลไปวางมากเลยเมื่อกี้ โอ้ยไม่นะ โอ้ย Enderman มันอยู่แล้วใช่ปะ น้ำกุโลก เอามานี่ เออ ผมว่าแล้วผมรู้แล้วผมลืมอะไรมา ลืมขวดใช่ทุกคนลืมขวด ลืมมาขวดเก็บคลิปฟาร์มมังกรมา โอ้ย Enderman คือไม่ได้ตั้งใจมองหน้า เอาขอบคุณสำหรับ Ender Pearl โอเคทุกคนเราขึ้นกันไปเลยโอ้ยมังกรมันจะบินชนอะไรนักหนาเนี่ย ชนเก่งนะเนี่ย โอเคทุกคนพยายามอย่ามอง Enderman ต่อบล็อกขึ้นไป มังกรมันชนเก่งเนาะ เวอร์ชันนี้มังกรมันชนด้วยเหรอ ผมเห็นแต่เวอร์ชันเก่าๆโอ้ย ชนเก่งนะเราเนี่ย มันยิงขี้ฟันมาแล้ว รู้และลืมอะไร โอ้ย ใช่ครั้งนี้น่าจะยากมากๆ ผมมีปัญหากับ Enderman บ่อย บ่อยมาก โอ้ยเออโอ้ยไม่ไม่ ว้ากลับไปที่กลับไปที่เดิมกันครับ โอเคทุกคนหลังจากที่ผมเก็บของเสร็จแล้วแล้วผมก็ยังลืมเอาขวดมาอยู่ ผมว่าเราไม่ควรไปทางนี้เพราะผม ดูจากท่าทางดูนะมังกรมันจะชอบบินไปทาง โอ้ยมันชนยังเนาะ เอ้ยมังกรผมไม่เคยเห็นมังกรเวอร์ชันนี้มันชนบ่อยขนาดนี้นะ ผมเคยเห็นแต่เวอร์ชันเก่ามันชน ขอร้องอย่าชน ขอร้องเพื่อน เร็วรีบฮิวเลือดรีบฮิว โอเคเราทำลาย End Crystal มันเลยแล้วกัน โอเคได้อยู่ ได้ปะโอ้ได้อุ้ยลูกบอล snowman ทำได้ <gasps> ว้าวอย่างแม่น ว้าวผมแม่นมากๆปัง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  ภาค ทำไมลูกดอกมันลด อึ๊บ อุ๊บ โอเคแตกหนึ่ง ทำเราไว้เยอะฉันต้องได้เลเวลจากนายเยอะๆมังกร แต่เสียดายลืมเอาขวดมา โอ้ยมังกรจะบิน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไส้เดี๋ยวยิงเลยนัดหนึ่งเลย โอ้ยโดนแล้วหนึ่ง ตรงนั้นโดนปะ ปิ้วปิ้วปิ้ว มันจะชนอะไรนักหนา คือไม่ทุกคนมันทำท่าจะชนผมไม่เคยเห็นมังกรเวอร์ชันนี้มันชนเนี่ย ผมเคยเห็นแต่แบบเวอร์ชันเก่าๆอ่ะมันชอบชนนะเวอร์ชันเก่าๆแบบ เวอร์ชันเก่าชนเก่งทำไมเวอร์ชันนี้มันก็ต้องชนเก่งด้วยเหรอ ปัก มันจะเอาเสาสูงสุดเลยไหม น่าจะเป็นอะไรที่เสี่ยงตายอยู่ เอา เป็นโพรไว้มือนี้โอเค เดี๋ยวต่อขึ้นเลยแล้วกันครับ มังกรอย่าชนนะ มีน้ำอยู่ในมือนะ อ๋อเมื่อกี้ตีมังกรไปแป๊ะหนึ่ง มีน้ำมี Ender Pearl อยู่ในมือเดี๋ยวมา รีบขึ้นให้เร็วที่สุด เมื่อกี้มันยิงขี้ฟันมาแล้ว โอ้ไม่นะ ไม่เร็วขวดมาก็อย่าแกล้งกันแบบนี้ดิมังกร เห็นคนที่ไม่มีทางสู้นี่ก็แกล้งจังเลย คนยิ่งไม่ไร้ทางสู้อยู่ เออกว่าจะโดน เหลือแค่นั้นอีกอันหนึ่ง ตูม แล้วนั่นคือเราต้องไปขุดใช่ทุกคน อยากยิงมังกรอืม ปัก ชนเก่งน้องมังกรเนี่ย ใช่ลูก ผมไม่เคยฆ่ามังกรแบบชนเก่งขนาดนี้มาก่อนใช่ทุกคนทุกคนแบบ คือจริง มันจะชนไหมเนี่ย ก็คือเวอร์ชันนั้นผมเห็นแบบมังกรแบบมันกากมากๆใช่ทุกคน เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก อ๋อเดี๋ยวค่อยไปสองวันก็ได้ เวอร์ชันหนึ่งหกแล้วก็คือแบบมันไม่ชนเลยนะทุกคนใช่นอกจากเราจะไปขัดขวาง เอาเลือดเต็มก่อนแล้วกันค่อยไปค่อยไปยิง แบบใช่ทุกคนวางน้ำ วางน้ำไม่ได้ดี ตกมังกรตรงนี้ก็ไร้ประโยชน์ดูนะมันจะหันมาชนเรา นั่นไง ชนเก่งเหลือเกิน เนี่ยทุกคนไม่ก็คือผมไม่เคยเห็นมังกรมันเป็นแบบนี้ไง ไก่อัปเกรดเลเวล โอ้ยโอ้ย โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะเพื่อน ว่าจะไม่อะไรมากนะ อยู่นู่นอยู่นู่น มังกรนี่ก็ โลแตกแล้วอ่ะ โอ้ยมันจะมาอะไรนักหนานี่ อ่ะไปทุกคน แก้แค้นหน่อยแป๊บเดียว อืม มังกรจะบินแล้ว โอ้ย โอ้ยใหญ่เนี่ยแมนเรามาช่วยกันแก้แค้นมังกรเถอะ ฉันรู้นายก็เกลียด อืม สวยย่อไปเลย อยากเอา No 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 มังกรฉันรู้นะคิดอะไรอยู่ อย่าอย่า เชื่อฉันการเป็นนักชนระดับประเทศมันไม่ดี น้ำหาย เอาแล้ว ไม่มีโล่ไม่มีน้ำสุดยอด เอาไงอะทีเนี้ยถ้าตัวโดดจากที่สูง เอนโดโปรเหรอ แบบเมื่อกี้แหละโอ้ กู เดี๋ยวทำแบบเอาเดี๋ยวทำเถอะ โอ้ยดีตายไม่ตาย รู้วิธีละวิ่งไปทางนั้น เราจะไปพักทางนั้นครับใช่ทุกคนจะเราเราสร้างหลุมไว้ไหนลืม อ๋อโอ้ยไม่เอา ขอเวลาพักสร้างของหน่อยสิมังกรอย่าชน ขอร้องแค่นั้นแหละ ปะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่แบบ พร้อมค่าแบบเอนคิโตพังแล้วนะครับเตี้ยงเตี้ยง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมังกรอะเจ็บผมก็จะตาย โอ้อะ อีกเรื่องเหรอ รอบที่หนึ่งล้าน ใช่ทุกคนผมเกลียดมังกรตัวนี้ ครับ ปิ้ว ปิ้ว โดนบึ้มทีเดียวเข็ด อีกครั้งหน้าอีกครั้งหน้า ทำไมโอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย เอาไงมังกร จะตายมังกร โน่อย่าบินมาโอ้ยเผลอพิตี อย่าบินมาก็พอแล้ว มันหันมาทางนี้แน่เลย Enderman ออกไปไม่อยากยุ่ง โอ้ Ender Pearl บึ้ม เลือดลดไปเนี่ย ลดอยู่แหละ อู้ทำไมมันเข้าเข้านานแปลกๆ โอ้ย Enderman อย่าพึ่ง มังกรก็พ่นขี้ฟันแล้วมันว่ามาโทษเราแน่เลย น่าจะมาโทษเราแล้วแหละ ยังไม่หยุด ตายไปซะ บึ้มไหม โอ้ยมันหันหน้ามาทางนี้ไม่เอา มันต้องชนใช่ หนูอย่าชนนะอังง้างธนูเล่นอังรอ มองมา บินมา ใช่ทุกคนผมเดาถูกมันจะชน มันต้องไม่ชนก็ปล่อยกินปากนั่นไงปล่อยกินปาก เออตั้งใจแบบนี้แหละ โอ้ โหตบทีเดียวสะดุ้งดุ้งดีดุ้งไปดี สะใจที่ได้บึ้มมังกร นี่ไงชอบชอบบินชนฉันเอาไว้เยอะ โดนบึ้มทีเดียวจะเป็นจะตาย แล้วคนบอกพี่พี่พี่โกงไปแล้วโอ้ใช้ใช้เตียงอู้ไม่แฟร์ ของเหล็กเออถ้า ถ้าบอกว่าไม่แฟร์ก็คือแบบผมไม่ผมผมบอกเลยผมไม่ได้เก่งเรื่องการต่อสู้นะ ผมไม่เคยแบบ เก่งเรื่องการต่อสู้กับมังกรเท่าไหร่แล้วก็ทุกตัวเลยแหละ เพราะผมว่าผมผมว่าผมเล่นเอาชีวิตรอดก็ดีอยู่แล้ว เตียงหนึ่งมีไหมแถวนี้ ของโดนไหม้หมด ก็คือก็คือผมว่าผมเล่นเอาชีวิตรอดเก่งนะทุกคน ไม่ได้เอาเก่งหรอกผมว่าผมถนัดเอาชีวิตรอดไม่ได้ถนัดการต่อสู้อะ แบบพวกลงเหมืองขุดไม้ทำฟาร์มไม่ใช่ทุกคน แบบการต่อสู้ของ monster ไม่ค่อยได้เก่งนะก็กับการ พี วี พี ก็ไม่ค่อยเก่งด้วย ระยะจากดูการที่ผมเห็นผมยิงธนูใช่กากใช่ทุกคน แล้วมังกรมันแปลกๆเนาะมันชอบบินชนอะ คือแบบเบื้องหลังก็คือที่ผมแบบไปพังเออตายอยู่ปะเอ็นคิตอลผมลำบากมากก็คือแบบ หนึ่งเสาผมตายเสาละสองครั้งใช่ทุกคน นับเอาทุกคน ผมเหลือสองเสาตายเสาละสองครั้งนั่นเสาละสองครั้งใช่ทุกคนจากนั้นตอนที่ผมทำลายเสานั้นเสร็จแล้วมันก็บินชนแบบ infinity ใช่ทุกคนแบบบินชนแบบ no limit โอเคผมไม่สนละของจะเป็นยังไง ผมสมแค่มังกรต้องตายและระเบิดนัดนี้ ตายนะตายนะมา ของของของ เตรียมไว้ เตรียมไว้ต้อนรับมันใช่ทุกคน มังกรต้องภาคภูมิ มันน่าจะต้องภาคภูมิใจ นายต้องภาคภูมิใจแน่เลยเราเอาของขวัญมาให้นายถึงที่แล้วอ่ะ อ๋อมันกินเตียง อ้าวตายไฟผมว่าผมตายไฟ อย่าตายอย่าตายโอ้ไม่ตาย เก็บเตียงไว้ เหลือแค่สองเตียง ตาย เย็ด เมื่อกี้เห็นมันเป็นค้างนะ ไม่ตายก็สะดุ้งอ่ะเมื่อกี้ ไปดูศพไปดูศพ เป็นการพากที่ไม่น่าภาคภูมิใจเลยคือผมไม่ภาคภูมิใจกับการฆ่าครั้งนี้แบบใช้เตียงผมแบบ ผมรู้สึกเหมือนผมกับกำลังเอาเปรียบมังกรใช่ทุกคนเหมือนผมเป็น ที เอ็น ที อะคุณ แล้วมันน่าจะแรงกว่าด้วยมั้งเหมือนกับผมกำลังเอาเปรียบมังกรอะใช่ แต่มังกรก็เปรียบผมอยากมันชนผมมันก็น่าจะเอาเปรียบอยู่นะ กูแบบ
Nice.
เวลโดนไฟหายปะ เวลโดนไฟหายปะ ถ้าเวลโดนไฟหายนี่ มันหาย เอามาจะเป็นชาร์จอาวุธ เจ้าฉันฆ่ายากซะเหลือเกิน นั่นไงเอ็นเกตเว้ยแล้วไข่อันนี้ไงไข่ เมา ไม่จับไข่ก็ได้อะ อืมไม่ตายอีก no ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ เราก็ฆ่ามังกรเสร็จสมบูรณ์แต่ก็ไม่ได้ไข่เนื่องจาก Enderman จะตบเราจะตายก่อน น้องเขียวสวัสดี โอ้จบคลิปของน้องเขียวสำหรับคลิปนี้ก็พอไปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บาย